สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ พระ เตารีดพิมพ์เล็กนะครับผม หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2539 รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ นี่เป็นเตารีดพิมพ์เล็ก หน้าอาปาเช่นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองคำนะครับหนัก20กรัมนิดๆนะครับผม20นิดๆนะครับ แล้วก็ผมไปเลี่ยมทองเปอร์เซ็นต์สูงมานะครับ งานอย่างดีนะครับ ทำด้วยมือ 7.32 กรัมนะครับก็เกือบครึ่งบาทนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับทองก็บาทละ 45,000 นะครับวันนี้ครึ่งบาทเนี่ยยังไงก็ต้องมี 20,000 กว่าๆนะครับ นี่ผมไปเลี่ยมมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เลี่ยมสวยมาก แล้วก็เป็นพระเนื้อทองคำด้วยนะครับ อันนี้เป็นเตารีดรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพปี 39 นะครับ เจตนาในการสร้างนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาล ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ ก็เจตนาในการสร้างนะครับนั้นดีมากๆนะครับผม พิธีการปลุกเสกนะครับปลุกเสกถึง3วัน3คืนนะครับ โดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาว เป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับ เกจิคณาจารย์แดนใต้ ร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งเลยนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับมีด้วยกันทั้งหมด5เนื้อนะครับก็จะมีนะครับ เนื้อ นวะนะครับจะมีเนื้อนวะนะครับ แบบนี้นะครับมีเนื้อนวะ นวะโลหะนะครับเนื้อที่1เนื้อที่2นะครับคือเนื้อทองทิพย์นะครับหรือว่าเนื้อสตางค์เก่านั่นเองนะครับผม เนื้อทองทิพย์นะครับ เราก็จะมี เนื้อเงินนะครับ เนื้อที่3นะครับคือเนื้อเงิน เนื้อที่สี่นะครับก็จะเป็นเนื้อนาคนะครับผม เป็นเนื้อนาคนะครับเนื้อที่สี่ เนื้อนาคนะครับ เนื้อนาคนี่ก็จะตอกหมายเลขเหมือนทองคำนะครับ นี่เป็นเนื้อนาค มีเนื้อนาคนะครับ เนื้อที่สี่แล้วก็มีเนื้อทองคำนะครับก็คือเนื้อที่ห้า นี้เป็นเนื้อทองคำพิมพ์เล็กนะครับหนัก20กรัมนิดๆเลี่ยมทองมานะครับรวมค่าซินะครับผม 7.32 กรัมนะครับ สวยงามมากนะครับ ร้านที่ผมไปทำนี้ก็ ฝีมือนะครับการแกะลายทองนี่ไม่ธรรมดา แกะขนาดนี้ถ้าเป็นร้านดังๆที่กรุงเทพต้องโดนค่าช่างถึง 5,000 นะครับ นี่เราก็ได้ของดีด้วยนะครับ วีดวีดนะครับ หัวสิงนั้นหนา ดูที่งานก่อนนะครับนี่เป็นไง งานทองไปก่อนเลยนะครับ แกะลายสุดจริง ข้างเป็นพญานาคนะครับสองฝั่ง ปีดปาร์ตนะครับ ลายรวงข้าวสวยๆนะครับ ฝีมือจัดนะครับผม สุดยอด สุดยอดงานนะครับห่วงหนาๆ ตึบๆนะครับนี่ห่วงใหญ่ ห่วงใหญ่ไม่หลอกลวงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆจะส่งพระมาถามผมเยอะมากนะครับจะโดนพระเขาเรียกว่าทองกระดาษนะครับเนี่ยด้านหลังเนี่ยถ้าหนาเนี่ยจะแกะลายได้นะครับ หนาปึ๊บๆ เขาเรียกว่าทองกระดาษนะครับจะเป็นทองคำประมาณ 50% 40% นะครับชุบให้เงาแวบเลยนะครับเหมือนทองเลยนะครับผม แล้วก็มาบอกว่าเนี่ยเลี่ยมมานี่ขั้นต่ำนะครับจะต้องมี 5,000 7,000 นะครับพอเอาไปขายจริงนะครับได้1,000 กว่าบาทบางทีก็900นะครับเขาเรียกว่าทองกระดาษงานสนามนะครับแต่ของผมเนี่ยพอไปสั่งเลี่ยมมาเนี่ยองค์นึงเนี่ย 20,000 30,000 นะครับค่าเลี่ยมนะครับ เนี่ยค่าเลี่ยมมันจะหนานะครับแล้วก็ทองเนี่ยคือทองจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าโลหะอื่นชุบทองหรือว่าทองเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ที่เขาพูดว่าทองแท้เนี่ยเพราะว่าทองแท้มันมีหลายเกรดนะครับเขาเรียกว่า K นะครับผม มีทอง 18K 20K นะครับ 24K อะไรอย่างเงี้ยนะครับ 14K คำว่า K เนี่ยก็คือหมายถึงเปอร์เซ็นต์นะครับผม ไอ้พวกนั้นก็จะเป็นทองแท้นะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ต่ำ ก็คือ K มันจะน้อยนั่นเองนะครับ ไปเรียนรู้ใน Google ได้นะครับไปดูว่าทอง K คือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยมัน มีสอนหมดนะครับผม เพราะฉะนั้น ต้องเรียนรู้นะครับไม่ฉะนั้นจะโดนทองกระดาษนะครับ แล้วมาถึงตัวองค์พระนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองคำพิมพ์เล็ก จะถอดพิมพ์นะครับจากพิมพ์อาปาเช่ปี05นะครับ พิมพ์อาปาเช่ปี05เนี่ยไม่มีเนื้อทองคำนะครับแน่นอน 1,000,000% เพราะฉะนั้นเนื้อทองคำ รุ่นนี้พิมพ์อาปาเช่เนี่ยก็จะเป็นทองคำอาปาเช่รุ่นแรกนะครับแต่ว่าเป็นเตารีดรุ่น2ของทางวัดนั่นเองนะครับผมเนี่ยชัวร์ทองคำ 1,000,000% นะครับ อาปาเช่นะครับผมทองคำ เก็บแบบนี้อนาคตสดใสนะครับ ก็จะมีหมายเลขกำกับนะครับ พระ เนื้อทองคำพิมพ์เล็กนะครับ จะสร้าง255องค์นะครับตามจำนวนสั่งจองนะครับ255องค์เท่านั้น อย่าประมาทนะครับทองคำก็มีเก๊นะครับผม นี่คือโค้ดแบบธรรมชาติของเขาเลยนะครับต่อพิมพ์เล็กจะเป็นอย่างนี้นะครับ28 ธันวา 39วัดช้างให้ นะครับโค้ดคำว่าหลวงพ่อทวด ด้วยแบบหลังเขาจะโค้งหน่อยหนึ่งนะครับทำให้ดอเด็กจางๆหน่อยนะครับผม องค์นี้นะครับ ทวดวัดช้างให้แล้วก็ หมายเลขนะครับ เป็นตอกมือนะครับผม183แล้วก็ถอกมหาพรหมนะครับ สุดยอดนะครับเหรียญเนี่ย องค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูที่หน้าก่อนนะครับพิมพ์พระก็เป็นงี้นะครับพิมพ์พระที่หน้ามาดูตรง หน้าผาก หน้าผากก็จะมีหลุมหน่อยนึงนะครับตรงซ้ายมือเราเหนือคิ้วนะครับจะมีหลุมหน่อยหนึ่ง เนี่ยผิวโคตรเดิมโคตรสวยนะครับ ผิวเดิม พระลำบึก ตรงนี้ก็เป็นจากพิมพ์นะครับพิมพ์พระเขาเป็นแบบนี้ ทุกเนื้อนะครับเป็นแบบนี้หมดไม่ใช่ว่าเป็นหลุมหรือชำรุดหล่อไม่เต็มนะครับ ฐานบัว ริ้วจีวร สังฆตินะครับธรรมชาติพระหล่อสุดๆ ย้ำอีกทีนะครับว่าทองคำนะครับ มีคนมาทักมาหรือโทรมาถามผมด้วยนะครับว่าซื้อกรอบไมคอนร้านไหนนะครับผมทำไมเหมือนทองจังนะครับ คือนะครับพระที่ผมลงไปในช่องทั้งหมดผมไม่มีกรอบไมคอนนะครับเลี่ยมพลาสติกก็เลี่ยมพลาสติกนะครับเลี่ยมเงินก็เลี่ยมเงินนะครับ ไม่มีไมคอนนะจ๊ะ นะครับ เงินก็คือเงินนะครับ พลาสติกคือพลาสติกนะครับ ไม่มีทองไมคอนนะครับอย่างนี้เนี่ยเงินคือเงิน พลาสติกคือพลาสติกไปเลยนะครับ ผมจะไม่ปลอมแปลงนะครับ นี่อย่างนี้ก็คือเลี่ยมทองทองแท้นะครับแล้วผมเลี่ยมเปอร์เซ็นต์สูงด้วยนะครับผมไม่ยุกยิกนะครับ255 องค์เท่านั้นนะครับ องค์นี้หมายเลข183นะครับผม <coughs> ก็นะครับ นี่นะครับก็เป็นพระหลวงพ่อทวดทองคำก็เรียกได้ว่าล้ำค่านะครับผมมีกล่องเดิมด้วยนะครับผม กล่องเดิมพร้อมประกันแท้ให้ตลอดชีพหรือว่าจะ เขาเรียกว่าอยากแกะส่งประกวดก็ผมก็รับประกันให้ตลอดชีพเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมเรื่อง เขาเรียกว่าเรื่องการประกันของผมนะครับ งานสามพรานงานศูนย์ราชการนะครับงานประกวดที่พันทิปอะไรเงี้ยไปส่งได้เลยนะครับของงานใหญ่ๆนะครับ ก็นะครับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใด นะครับสนใจนะครับ อาปาเช่ทองคำองค์นี้นะครับผมเปิดราคาไปที่ 350,000 บาทนะครับสนใจโทร 0988 นะครับ 541366 เชษนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับแล้วก็ผมอยู่เขตปริมณฑลนะครับผมอยู่ศาลายานครปฐมนะครับ ปริมณฑลนัดรับพระได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ไกลนะครับก็ส่งไปรษณีย์ผมก็ส่งแบบประกันให้นะครับไม่มีหายอยู่แล้วนะครับแล้วก็กันของแตกเสียหายนะครับยังไงต้องถึงมืออย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงถ้าสมมุติว่าคิดว่าจะเช่ากันแล้วนะครับ อย่างเดียวนะครับที่ไม่มีคือไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีคนก็โทรมาถามเยอะเหมือนกันครับมีปลายทางไหมมีปลายทางไหมไม่มีนะครับผม นี่แบบนี้ชัวร์นะครับเล่นกับผมสบายใจได้นะครับ 350,000 โทร 098-8541366 เชษนะครับ ก็องค์นี้ว่าจะทำคลิปแต่ว่าเชื่อไหมนะครับว่า นี่ผ่านมา4 เดือนแล้วนะครับที่ไปประกวดมาได้ที่1อีกรอบหนึ่งครับองค์นี้ที่1เริ่มหลายรอบแล้วนะครับเป็นพิมพ์กลางในทองคำนะครับแต่ว่าพอดีวางไว้ในตู้นะครับแล้วพระหลายองค์นะครับทับ นะครับ ผมก็เลย ลืมนะครับผม ลืมจริงๆนะครับ นี่เป็นเนื้อทองคำพิมพ์กลาง ก็ที่1 สามพรานนะครับผม เป็นงานใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ จี๊ดนะครับ นี่เป็นองค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับ หนัก2 บาทองค์นี้หมายเลขสวยมากนะครับที่1 2 3 ใบแล้ว เป็นพระที่สวยจริงนะครับเลข8 9แล้วก็เลขสวยด้วยนะครับ นี่ นะครับผม ปิดปาร์ตปิดปาร์ตนะครับ พระสวย แล้วก็ เลขสวยนะครับ ทองคำ เดี๋ยวอีกพักหนึ่งเนี่ยทำคลิปนะครับ นี่พอดีนึกขึ้นได้นะครับ ก็หา องค์ที่มาล้มองค์นี้ก็ยากพอสมควรนะครับ ว่าองค์นี้เป็นพระสวย พระสวยรอเต็มผิวเดิมแล้วก็ โค้ดชัดนะครับ เลขดีด้วยนะครับ89แจ่มไหมครับ นี่ เถาะมหาพรหม หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ของพิมพ์กลางเนี่ย พิมพ์กลางเนี่ยจะตอกชัดนะครับกับพิมพ์ใหญ่แต่ว่าพิมพ์เล็กเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะว่าหลังเขาจะโค้งๆหน่อยทำให้ ตอกได้ไม่เต็มนะครับอันนี้ก็ถือว่าเต็มแล้วนะครับสำหรับ พิมพ์ เล็ก อันนี้นะครับผมพิมพ์เล็กหน้าประเช่ นี่ทองคำล้ำค่านะครับ วิดวาดวิดวาดนะครับ นี่พิมพ์เล็ก 350,000 นะครับเดี๋ยวพิมพ์ใหญ่ก็จะค่อยๆทำรีวิวลงไปนะครับเจอแล้วนะครับลืมอันนี้โอ้โหพูดซ้ำเหมือนดูรวยนะครับไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าลืมจริงๆนะครับผมว่ายังไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ลืมพระนะครับ ไม่ใช่ลืมพระว่าไม่มีหรือไม่มีอะไรเงี้ยรู้ว่ามีนะครับแต่ว่าลืมทำคลิปนะครับว่าไปประกวดมานะครับได้ที่1นะครับงานโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานนะครับผม พิมพ์กลางนะครับ ทองคำพิมพ์เล็กก็ 350,000 นะครับ ใบประกาศพร้อมนะครับสำหรับพิมพ์กลาง แต่ว่าพิมพ์เล็กนี้อยากเลี่ยมนะครับ ก็พระเครื่องในช่องนี้ก็อีกมากมายเลยนะครับ ก็เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปรับชมกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้ รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้อง ขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ